กบ กบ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  จับ พี่น้องได้กบ ได้กบได้กบค่ะได้กบ ตัวบักใหญ่เลยเห็น นี่ในที่สุดเราก็ได้แล้วหนึ่งตัว แล้วโอ้ตัวใหญ่ด้วย ดึงปุ๊บขึ้น ยืนไปเลย สวัสดีจ้ามื้อนี้ลูกอีสานบ้านนาสิพามา เฮ็ด ไก่ใต้น้ำค่ะมื้อนี้ลูกอีสานบ้านนาสิโชว์ฝีมือเองได้ให้เขาแล่ไก่ให้ จ้ะแล่ไก่ แล่ไก่แล้วสิสับได้ใส่หม้อหนึ่งมื้อนี้ลูกอีสานบ้านนาสิโชว์ฝีมือ เด้ไก่พ่อจัดการเลย กำลังพอดี เห็ดไก่เห็ดไก่พี่น้อง เดี๋ยว สิสับไก่แล้วก็สิเอาใส่นี่เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งเครื่องปรุงว่ามีหยังแหน่ ไปเบิ่งเครื่องปรุงก่อนกับวงเหล่า
ว่าจะตดเราไปบ่ได้ขี่ใส่บ่
นี่เครื่องปรุง อันนี้เครื่องปรุงพี่น้อง
บ่ข่อยมันสั่นสั่น
เครื่องปรุงอยู่ในนี่มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกแห้งเกลือพริกไทยจ้ะ นี่ตำใส่เรียบร้อยแล้ว
นี่ปี
เดี๋ยวเราสิ
ฮะ
สับไก่แล้วเดี๋ยวเราสิเอาไก่มาคลุก
เขาแต่แบก
เดี๋ยวเราสิเอาไก่มาคลุกเด้อ
มันจะแบกทงแห้งไปบ่เฮาหมอสามสั้นน่ะ
เดี๋ยวเราสิเอาไก่มาคลุกเดี๋ยวรอให้เขาเฮ็ดไก่
ไปตัวเฮาไป
จ้าบัดนี้เราสิมาปรุงพี่น้อง มาปรุงมาปรุง โอ้มันนี่เผ็ดแท้ เผ็ดเป็นตึกนายเลยแหละมื้อนี้ นี่น้ำมันหอย ซอส ยายชู หลายแซ่บหลาย น้ำปลาหน่อยหนึ่ง นี่ รสดี คนพี่น้อง โอ้ยแต่พี่กับง้อแงะ เดี๋ยว เอาน้ำล้างโคกหยอดจักหน่อยก่อนพี่น้อง
จั่งซี้ก็ได้มั้ง มันจั่งแจ้ง
มันตั้ง
ติ อืม แวด
โอ้ย แต่พี่เขาก็ดีดีเนี่ยนี่ นี่นี่เผ็ดแท้ผู้ใดว่าบ่เผ็ดอะ เอาแล้วชูลงไปอีกก่อนพี่น้อง ต้องหันลงไปน้อยเดียว เพราะว่าใส่หลายแสบหลายว่าซั่นว่า อันนี้โชว์สีมือเองพี่น้องเอ้ย พริกไทยมื้อนี้กะ พริกเป็นเม็ดใส่แล้ววันนี้เฮาก็จะเอาน้ำมาข้างอุดหม้อพี่น้อง นี่ ที่พอดี แล้วอุดบ่ให้มันนี่ฟิวก่อน อืม อ่า แล่นหนีหน้าหนีหลัง เฮาสิอุดบ่ให้มันนั่น อายออกมาเด้อค่ะถ้าอายออกนี่หม้อมันสิไหม้เพิ่นว่า ทางนี้ทันได้เต็มอยู่ ส่วนสิได้กินนี่พี่น้องเอ้ยเปียงเขามาอุดปากหมอบักหลายหนึ่ง แต่มันก็ เป็นแต่เห็ดอยู่พี่น้องเพราะมันแซ่บอร่อยแซ่บเวอร์ นี่ อันนี้เขาก็จะไปข้างไฟเลยพี่น้องไปเลย เอาไปข้างไฟ ก็ได้ดังไฟใช่ไหมหมอเก็ตใช่ไหมมันเนี่ย
คือบ่บอกเขาดัง
ก็ดังก็ได้ดักใส่แก๊สอ่ะ ใส่แก๊สค่อยๆก็ได้ นี่พี่น้องวันนี้เขาก็จิบเอาไปตั้ง เตาแก๊สเด้อพี่น้องมื้อนี้ นี่ พี่น้อง วันนี้เขาก็จะมาค้างไฟแล้วบัดนี้ เขาสิ ให้น้ำเขาสิเฮ็ดน้ำให้น้ำเทิงๆนี่ ร้อนแล้วก็เขาสิเปลี่ยนน้ำอยู่ประมาณสี่ห้าน้ำมาซั่นว่ะไก่ถึงสิสุกเดี๋ยวเขาสิมาเบิ่ง อีกรอบหนึ่งตอนเขาเปลี่ยนน้ำจ้ะ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งตอนเขาเปลี่ยนน้ำเด้อจ้าหม้อร้อนแล้วบัดนี้เขาสิเปลี่ยนน้ำเขาสิเฮ็ดอยู่จังซี่อยู่ประมาณสี่ห้าน้ำมาซั่น เดี๋ยวเด้อเปลี่ยนน้ำก่อนพี่น้องเดี๋ยวหม้อใหม่ เปลี่ยนน้ำออกก่อนจ้า อืม วันนี้เขาสิ เอาน้ำใหม่เทใส่พี่น้อง น้ำใหม่เอาใส่เอาในน้ำใหม่ เขาสิเฮ็ดอยู่จั่งซี้ประมาณสี่ห้าน้ำเด้อพี่น้อง กะว่าไก่เปื่อยล่ะค่ะ ไก่เปื่อยแล้วเขาจังสิปรุง ถ้าไก่บ้านนี่ประมาณห้าน้ำนี่พอดี อืม เดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งอีกทีหนึ่งตอนหนึ่งพุ่นเด้อค่ะน้ำสุดท้ายที่เขาปรุง นี่น้ำสุดท้ายแล้วจ้ะนี่สิปรุงออกมา ปรุงยกยกนู่นเนาะ ยกกันนู่นนะเขาสิตกใส่เด้ นะ หอมฟิว อืม มันเป็นยังไงพี่น้อง เออคือสิเผ็ดดีพี่น้องมันเป็นยังสี่จ้ะ
กินบักพริกอยู่เนาะ
โคตรเผ็ดแล้วแหละมือเนี่ยผู้ใดว่าว่าเผ็ดอ่ะ อือหืออะไรแหละ ไหนอะจานใส่ ลงมา ก็ที่จับสิ เดี๋ยวไปเลยพี่น้องกำลังปรุงอยู่ เอาขวดเขาออก หน้าตาเป็นยังสีพี่น้องขวดเขาออกอย่าให้เขาตกลงไป ขวดทิ้งเลย หมอนฟิวยันใหม่
บ่ไหม้ดอกน้ำหลาย
หมอนฟิว ถ้าเห็นจังสี่บ่ถ้าหมอฟิวนี่ใหม่เลยเลยพี่น้องอย่าให้หมออย่าให้อายออกข่างเป็นเด็ดขาดเลย
อืมแดงจึ่งครึ่งเลย
พี่น้อง นี่หน้าตาออกมาเป็นจังสี่ค่ะ สีมือ ลูกอีสานบ้านนาเองมื้อนี้พี่น้อง เอาช้อนใส่มาดิ เดี๋ยวจะเอาไปเสิร์ฟบ้งเหล่าก่อน จงไว้ให้กินกับเขาจงไว้ให้ยายกินกับเขา กินไหนพระดูเพชร นี่ นะเพชรสุดยอดเลยเบิ่งท่า ดีนะหยุมออกอีก
ยังสุดยอด
มันน่าจะเผ็ด
มันบ่เผ็ดหรอก
นี่หน้าตาเป็นสิจ้า
เผ็ดอยู่ดอกเพราะว่า
เผ็ด
แดงจริงๆอยู่
ประโยชน์ไม่เที่ยวถ่ายตอนกินนี้เนี่ยต้นอ้ายอายเขา
<laughs> แป้น้ำปลามาไว้ดูสุ ดูท่าทางเหมือนจะ
นี่ซื้อเบียร์มาให้ประโยชน์อีกมันเนี่ย
ขอบคุณค่ะ นี่เราพี่น้อง ตั้งสวยรวยเลี้ยงกันอยู่
อีวันนั้นเห็นนะเขาแก้มซุกเหล่ามดพอดีไง